ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Real Game Mobile ในเกม Street Fighter Duel ซึ่งวันนี้ทางตัวเกมก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ขึ้นมานะครับผม และก็เพิ่มตัวละครขึ้นมาถึงด้วยกันถึง 2 ตัวละครด้วยกันนะ นั่นก็คือ ชุนลีและแฟชั่นเคนนะครับผม ในส่วนของรูปลักษณ์ของแฟชั่นเคนเนี่ยหลังจากเห็นตัวละครเนี่ยก็รู้สึกว่า เท่นะครับผม สวยด้วยนะครับ แต่ความสวยความเท่จะมีความเก่งอยู่ข้างในหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดของสกิลของเคนกันเลยนะครับ ในส่วนของแฟชั่นเคนเนี่ยเคนจะเป็นสายโจมตีนะครับประเภทความเร็วนะ สกิลของเคนส่วนใหญ่เนี่ย จะเน้นไปในการจัดทีมเป็นหลักนะผม ก็คือในทีมเนี่ยหลักๆจะต้องมีเพื่อนร่วมทีมเป็นธาตุไฟด้วยกันนะครับผมหรือทำการโจมตีติดสถานะเผาไหม้หรือเลือดออกนะจะทำให้ดึง passive ของเคนออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับผม หรือสกิลบางสกิลของเคนเนี่ยจะรุนแรงขึ้นนะครับผม และในส่วนสกิลของเคนเนี่ยก็จะมีการทำให้ติดสถานะด้วยเหมือนกันนะครับผม ซึ่งสถานะหลักๆเนี่ยก็มีอยู่ 3 สถานะด้วยกันนะ เริ่มมาจากสถานะที่1นะครับ สถานะที่ 1 ก็คือการเผาไหม้นะหรือ burn ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยเสีย HP 7% ของพลังโจมตีทุกวินาทีเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ ซ้อนทับได้ถึง 20 ครั้งด้วยกันนะ ส่วนสถานะที่ 2 ก็คือสถานะเลือดออกหรือ Bleed เนี่ยเองนะครับ ก็คือเสีย HP 1%ของ HP สูงสุดต่อวินาทีสูงสุด 10%ของพลังโจมตีเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ และสถานะที่ 3 ก็คือลดการต้านทานก็คือ Crimson Scorch นั่นเองนะ ก็คือการลดความต้านทานเอฟเฟกต์ลดลง 30%และต้านทาน critical ลดลง 20%เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผม และไม่สามารถลบล้างได้นะ และ 3 สถานะหลักๆนี้เนี่ยที่จะทำให้ตัวของแฟชั่นเคนเองเนี่ยเก่งขึ้นมานะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดของสกิลกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกิลซุปเปอร์ของเคนกันเลยนะครับ สกิลซุปเปอร์ของเคนเนี่ยจะทำให้ติดสถานะ 2 สถานะนะครับ ก็คือเลือดออก กับลดการต้านทานนะครับผม จะเป็นการกระโดดเข้าไปโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะ 3 ครั้งด้านหน้านะครับผมสร้างความเสียหาย 624% ของพลังโจมตีนะครับ การสร้างความเสียหายครั้งสุดท้ายเนี่ย จะทำให้ศัตรูติดสถานะลดความต้านทานเอฟเฟกต์ลงนะครับผม 30% นะและต้านทาน critical ลดลง 20% เป็นเวลา 20 วินะครับผมไม่สามารถลบล้างได้นะ ที่เลเวล 2 เพิ่มความเสียหายให้กับสกิลเป็น 717% นะครับผมจากเดิม 624% นะ ที่เลเวล 3 การโจมตี 2 ครั้งแรกเนี่ยในแต่ละครั้งมีโอกาส 35% ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะลดการต้านทานนะครับผมก็คือลดความต้านทานเอฟเฟกต์ลดลง 30% และต้านทาน critical ลดลง 20% นะครับเป็นเวลา 20 วินะไม่สามารถลบล้างได้นะครับ และการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือครั้งที่3เนี่ยมีโอกาส 75% ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดออกนะครับผมหรือทำให้ศัตรูเสีย HP 1% ของ HP สูงสุด ต่อวินาทีสูงสุด 10% ของพลังโจมตีนะครับผมผลคงอยู่ 10 วินาทีนะและซอสทับได้ 3 ครั้งนะครับผม ก็ในสกิล1เนี่ยหลักๆของ แฟชั่นเคนเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะนะครับผมและทำให้ศัตรูเนี่ยเสีย HP ลงด้วยนะครับผมก็คือง่ายๆสกิลนี้จะเป็นการทำ damage ได้ต่อเนื่องและก็ต่อ HP ศัตรูได้ดีนะครับ ก็มาดูสกิลหมายเลข1กันต่อเลยนะครับผม ในส่วนสกิลหมายเลข1เนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าหมายทั้งหมดในพื้นที่ 1 ครั้งนะครับผมสร้างความเสียหาย 198 ของพลังโจมตีนะ หากศัตรูติดสถานะเผาไหม้หรือสถานะเลือดออกอยู่เนี่ยจะทำให้ลบล้างโล่ของศัตรูได้ด้วยนะครับผม ที่เลเวล 2 เมื่อทำลายโล่ของศัตรูได้สำเร็จจะลดพลังป้องกันของศัตรูลง 25% เป็นเวลา 6 วินะครับ ที่เลเวล 3 เมื่อทำลายโล่ของเป้าหมายสำเร็จ มีโอกาส 100% ที่จะทำให้เป้าหมายติด stun เป็นเวลา 3 วินะครับผม ซึ่งเป็นสกิลที่ค่อนข้างดีนะครับผมสกิลที่ 1 หรือสกิลหมายเลข1นี่ครับที่เด่นหลักๆก็คือการลบล้างโล่ของศัตรูนี่ครับไม่เพียงแค่ลบโล่ของศัตรูแถมยัง stun ศัตรูได้อีกด้วยนะครับผมถือว่าเป็นสกิลที่ น่าใช้มากนะครับผมในการจัดทีมนะ เอาต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสกิล passive ของแฟชั่นเคนกันต่อเลยครับว่าจะโหดเหมือนสกิลซูเปอร์และสกิลหมายเลข1หรือเปล่านะ สกิล passive ของเคนเนี่ยจะมีผลกับเอฟเฟกต์สกิลจากการใส่ ลดด้วยนะครับผม โอเคนะ เมื่อสมาชิกในทีมเนี่ยสร้างความเสียหายทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้หรือเลือดออกสำเร็จจะทำให้เคนเนี่ยได้รับโบนัสสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 6% นะครับผมเป็นเวลา 7 วินาทีนะ ซ้อนทับได้ถึง 9 ครั้งนะครับผมหรือ 9 stack นั่นเองนะครับผมที่เลเวล2เนี่ยแต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่มความเร็ว 8 นะครับผมที่เลเวล3เพิ่มระยะเวลาเป็น 12 วิจากเดิม 7 วินะครับผม และที่เลเวล4สามารถซ้อนทับได้ถึง 12 ครั้งนะครับผมจากเดิมเนี่ย 9 ครั้งนะหรือ 9 stack นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสกิลสุดท้ายของแฟชั่นเคนกันนะผมหรือสกิลหมายเลข 3 นั่นเองนะ สกิลหมายเลข 3 เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายไฟ 810% นะครับของพลังโจมตีต่อเป้าหมายเดียวนะทุกครั้งที่ทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้แต่ละขั้นจะเพิ่ม critical 4% นะครับผมสถานะเผาไหม้เนี่ยสามารถซ้อนทับได้ถึง 20 ครั้งเลยนะ และถ้าศัตรูติดสถานะเลือดออกจะไม่สนใจ 12% ของพลังป้องกันของศัตรูอีกด้วยนะครับผมที่เลเวล2เนี่ยในช่วงระยะเวลาของสกิลนะครับผมถ้าศัตรูเนี่ยโจมตีเราเนี่ยมีโอกาส 60% นะครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่โดนการโจมตีของศัตรูนะครับผม และที่เลเวล3ทุกครั้งที่ทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้แต่ละขั้นจะเพิ่ม critical เป็น 6% นะครับผม และไม่สนใจพลังป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 16% นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ4สกิลหลักของเคนนะครับผมซึ่งเป็นสกิลที่ดีทั้งหมด4สกิลเลยนะ ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะและเพิ่มการ buff ให้กับตัวเองด้วยนะครับในบางสกิลนะ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูอุปกรณ์สวมใส่พิเศษของเคนกันเลยนะครับผม ก็ในส่วนอุปกรณ์สวมใส่ของเคนนะในรูปเนี่ยก็จะบอกได้ว่ามันสามารถบวกได้ถึง 40 เลยนะครับผมแล้วก็ค่า critical เนี่ยจะบวกถึง 20% นะครับผมที่บวก 40 นะในส่วนสกิล passive ของอุปกรณ์สวมใส่พิเศษของเคนเนี่ยเมื่อเป้าหมายติดสถานะลดการต้านทานเนี่ยจะเสีย HP 50% ของพลังโจมตีตามจริงที่เคนทำได้นะครับผมเช่นการโจมตีปกติหรือการทำ combo แต่เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อเคนตายนะครับผม และที่บวก 5 เนี่ยเมื่อเคนอยู่ในตำแหน่งช่วยเหลือเนี่ยทุกครั้งที่ศัตรูติดสถานะเผาไหม้หรือเลือดออกเนี่ยนักสู้ที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยจะได้รับโบนัส damage เป็น 3% และความเร็ว 8% เป็นเวลา 8 วินะครับผมซ้อนทับได้ถึง 4 ครั้งนะที่บวก 10 เป้าหมายที่ติดสถานะลดการต้านทานเนี่ยจะเสีย HP 200% นะครับผมในแต่ละครั้งที่ทำการโจมตีปกติหรือการใช้ combo หรือสกิล HP ที่ศัตรูเสียเนี่ยจะแปลงเป็น HP ให้กับเคนนะครับผม และที่บวก 20 นะครับผม เป้าหมายที่ติดสถานะลดการต้านทานเนี่ยจะเสีย 50 เกจ super combo ทุกครั้งที่ทำการโจมตีปกติหรือใช้สกิลหรือการทำ combo เนี่ย และ HP อีกด้วยนะครับผม ที่บวก 30 เป้าหมายที่ติดสถานะลดการต้านทานเนี่ยจะโอน 150% เกจ super combo ที่หายไปนะครับผมให้กับทีมของเคนนะทุกครั้งที่ทำการโจมตีปกติ การใช้สกิลหรือการใช้ combo นะครับผม ของเกจ super combo ที่เสียไปนะ ในส่วนของรายละเอียดของสกิลเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับผมถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกจากสกิลรถต่อเลยนะครับผม ในส่วนเอฟเฟกของสกิลจากรถเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ มันจะไปสัมพันธ์กับสกิล passive ของตัวของเคนเองนะ เมื่อใส่รถสีรุ้ง3คันเนี่ย จากเอฟเฟกสกิล passive เนี่ยที่เคนได้รับเนี่ยเพื่อนในทีมจะได้รับด้วยนะครับผม แต่ได้เพียงแค่ 50% นะ ก็คือ เมื่อสมาชิกในทีมเนี่ยสร้างความเสียหายทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้หรือเลือดออกเนี่ย จะทำให้เคนเนี่ยได้รับโบนัสสร้างความเสียหายเป็น 6% ใช่ไหมครับ แต่ เมื่อเราใส่รถเนี่ยสกิลนี้จะให้เพื่อนในทีมนะ แต่เพื่อนในทีมเนี่ยจะได้เพียงแค่ 3% นะครับผมจาก 6% นะ และเมื่อใส่รถรุ้ง 6 คันเนี่ยเพื่อนในทีมจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเป็น 80% จากที่เคนได้รับเลยนะครับผม โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดสกิลทั้งหมดของเคนนะ ทั้งของสวมใส่แล้วก็ สกิลรถนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะปั้น หรือจะยังไงดี คลิปนี้ก็จะเผื่อได้เป็นการตัดสินใจให้กับใครหลาย ๆ คนนี่กำลังจะคิดจะปั้นเคนอยู่นะ ก็ mission ของเคนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวลองมาดูในการ ผ่าน challenge ของผมนะครับผม ถ้าใครยังไม่ผ่านเนี่ยลองจัดตามผมก็ได้นะครับผม ก็ ใน challenge ต่างๆเนี่ยในแต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะจัดตัวมาให้นะครับผม แต่ในตัวที่เขาจัดมาให้เนี่ยจะมีบางตัวเท่านั้นนะครับผมที่มีสกิลสัมพันธ์กับเคนนะ ง่ายๆก็คือ หลักๆเนี่ยให้ใช้ตัวที่มีธาตุไฟกับเคนนะครับผม ที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติด buff นะ หลังจากที่ศัตรูติด buff ได้เนี่ยเคนก็จะดึงความเก่งของสกิลของเขาออกมานะครับผม แต่เราก็ต้องเลือกให้เขาใช้สกิลตามสถานการณ์ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเลือกดูหรือลองจัดดูหลายๆครั้งนะครับผม
スティング。
ก็ในแมตช์แรกที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่สังเกตได้เห็นเนี่ยก็คือ mission ในตัว skill ของเคนเองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับผมในการจัดตัวเนี่ยผมก็ต้อง เลือกใหม่นะในการจัดตัวก็ต้องลองวางตัวใหม่วาง skill ใหม่ดูนะครับผม เดี๋ยวลองมาดู ใน fight ที่ 2 กันครับ ในส่วน fight นี้เนี่ยผมจะให้เคนเนี่ยเป็นตัวเปิด skill นะโดยใช้ skill super นะครับผมและเอาไวเปอร์เนี่ยมาเป็นตัวปิด skill โดยใช้ skill 3นะครับผม ดูว่า จะผ่านไปได้ไหมครับผมแล้วก็ damage ที่ทำออกมาเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะ ก็ในส่วน fight ที่2เนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือการออก damage ของไวเปอร์หรือการใช้ skill ของไวเปอร์เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับผมทำให้เคนเนี่ยสามารถ ใช้ skill ได้รุนแรงขึ้นนะครับผมสังเกตจาก skill ครับสังเกตจาก damage ที่เคนทำได้นะ4ล้านนะครับผม ก็ทำให้เห็นว่า เคนสามารถเล่นกับไวเปอร์ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู fight ที่3กันต่อนะว่าจะมีตัวอะไรมาอยู่ในทีมกับเคนนะ โอเคครับใน ด่านที่3เนี่ยเขามีชุนลีตัวใหม่มาให้นะเดี๋ยวผมจะลองเอาชุนลีมาใช้ก่อนเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ผมจะเอาเบสแอนกิฟเข้ามาอยู่ในทีมด้วยนะเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับเคนนะเพราะว่าเคนเนี่ยมีความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับผมก็จะให้เคนใช้ทั้ง skill super และ skill ที่3เลยนะครับผมและเอาดัสซิมมาใช้ skill ที่2นะ สังเกตครับในการเปิด fight มาเนี่ยเราจะเป็นการโจมตีก่อนนะครับผม แล้วหลังจากการโจมตีก่อนเนี่ยทำให้ตัวศัตรูเนี่ยติดสถานะด้วยนะครับผมซึ่งทำให้เราได้เปรียบในการเปิด fight นะ ซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราจะทำ damage ได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับผม และซึ่งใน fight ที่3เนี่ยสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือ ในทีมของเราเนี่ยแต่ละตัวมีแต่ตัวทำ damage ได้ดีกันทั้งนั้นเลยนะครับผมอย่างมอมมี่ดัสซิมเนี่ยก็ทำ damage ได้เยอะนะครับผมชุนลีก็ได้เยอะนะครับผมทุกตัวเลยนะรวมทั้งเซนกีฟด้วยนะรวมทั้งเราด้วยนะ damage ก็เลยกระจายกันไปนะครับผมเดี๋ยวว่ารอบนี้เรามาดู ว่าจะเอาตัวอะไรลงนะ ในด่านนี้นะครับผมมันจะมีตัวไฟอยู่2ตัวนะผมก็เลยเลือกเอาเป็นตัวไฟมาทั้งหมด2ตัวนะส่วนตัวแท้งเนี่ยไม่มีให้เราเลยนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องเอาบังก้ามานะครับผม
ストライフだが。
โอเคครับ แมตช์นี้เราก็ผ่านไปได้อีกหนึ่งแมตช์นะ สังเกตว่าเคนเนี่ยจะทำ damage ได้เยอะนะครับผม ลองสังเกตดีๆเนี่ย เมื่อไหร่ที่เคนได้ลงกับทีมที่มี ธาตุไฟด้วยกันเนี่ย เคนจะทำ damage ได้เยอะนะครับผม เราไปเหลืออีก2ด่านนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนด่านนี้เนี่ยผมคิดว่านี่จะเป็นด่านที่โหดที่สุดในบรรดา6ด่านนะ โอเคครับ มีตัวไฟให้เรานะ 2ตัวด้วยกันนะครับผม 3ตัวก็จะเป็นฮิวโก้นะ เดี๋ยวผมจะเอาฮิวโก้ลงนะครับผม ก็คือไฟทั้งหมดเลยนะครับผม และก็จะให้เคนใช้ skill super กับ skill 3เลยนะครับผม เพื่อเป็นการ burst damage ให้ได้แรงที่สุดนะ ดูกันว่า damage ที่เคนทำออกมาเนี่ย จะได้สักเท่าไหร่นะ เมื่อทีมไฟทั้งทีมนะครับผม
わからない子だね。サンダーウィップ。わからない子だね。
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู damage ที่แฟชั่นเคนทำได้กันนะ ทำได้ไป2ล้านนะครับผม ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นกระจายไปนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด่านสุดท้ายนะครับผม ในด่านนี้เนี่ยมีตัวไฟมาให้เรา2ตัวนะครับผม แต่ผมขอเลือกเป็นแซนกีฟนะ เพื่อว่าเอาแท้งไว้ก่อนนะผม แล้วก็ยังเอาตัวไฟเพิ่มเข้ามา ให้1ตัวนะ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นริวนะครับผม เพื่อ สร้าง damage นะ ก็จะเห็นได้ว่าการที่เราเอาไฟลงมาแค่1ตัวนะครับผมก็ทำให้เคนเนี่ย drop ลงไปเลยนะครับทีมเราก็เกือบแพ้นะแมตช์นี้นะ โอเคครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวเคนนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่สนใจที่กำลังคิดว่าจะปั้นเคนอยู่นะคลิปนี้ก็จะเป็นการ บอกได้นะครับผมว่าสมควรปั้นหรือจะยังไงนะก็อยู่ที่การตัดสินใจแล้วนะครับ ก็ยังไงท้ายนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Real Game Mobile ด้วยนะครับผมในการทำคลิปใหม่ๆนะสุดท้ายก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ